ตรงนี้ก็แตกแล้ว
หลังมา
Rest that squad on your tac map.
เฮ้ย
เฮ้ยมีตัว
ยืมเพื่อนมาใส่ก่อน Superi สี่สิบหก Smg ใหม่ซีซั่นสี่ ทางฝั่งของ Call of Duty ModernWarfare ภาค สาม บอกได้เลยตอนนี้ยืนคู่กับคาระยะไหนได้หมดสำหรับ loadout วันนี้เน้นเป็นระยะกลางใกล้ เปิดก่อนไม่ปูดแล้วขอแค่โดน เพราะฉะนั้นแล้วการยกไวยิงไวสำคัญมากสำหรับ Smg กระบอกนี้ วันนี้อยู่ในแผนที่ Fortune จะเป็นยังไง มาดู
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วชิดแล้วมานะมานะ
Loadout drop headed your way.
ทนายสองกำลังกำลังชิดนะ ใกล้คุณแทนอ่ะ
You got reinforcements inbound.
หลังรั้วครับ
Move to the safe zone. Enemies deployed a counter U A V.
ตรงนี้ก่อแตกตรงนี้ก่อแตก ตรงนี้ก่อแตกแล้ว
หลังมาหลังมา
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
หลังมาครับหลัง มา
Go get hunting.
หลังไหน
Mark remaining operators from that squad.
อ๋อหลังไกลเลยใช่ไหม
Hunt them down.
เล่นเลยเล่นเลยผมชุบได้
Hostiles deploy the Mosquito. Maintain your position for squad eliminations. Keep pushing.
โลโลโล
องุ่น
ไร้คุณ สมัครเธอไหมตาแบบ
You've got ten squads active in the field.
สองตัว ลงมาละกำลังไล่ลงมา
Friendly loadout drops on the way.
ซ้ายกับขวา
Hostile Mosquito is online.
อ่า นี่เราอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
Hostiles deploy the Mosquito.
เราควรย้าย position นะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
นี่ฮะ สองตัวสองตัว
โอเคโอเค ตรงคุณแทนเลยใช่ไหม
Your squad mates redeploying.
ใช่ใช่
Well done.
เห็นแล้วเห็นแล้วคุณแทนยับยับ ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ดาวสองดาวสองดาวสองเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อยตรงนี้
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting. Kill confirmed. We located the rest of them. Target down. Marking the rest of them.
ครับ
ถือโล่ไล่ฟัด <laughs>
เฮ้ยมีคนมีคนมองมีคนมองมองนะมอง
Detecting an encrypted transmission. Prep for orders.
ตรงไหนมา mark หน่อย mark หน่อยผมผมตรวจ
Collect the highest stockpile of cash to unlock the broadcast signal.
โอเคโอเคโอเค ไม่โดนโอเค สวยสวยสวยเอาวิ่งไปวิ่งไปสโมกให้
Marked remaining operators from that squad.
โหลด
Hunt them down.
ทำไมกระตุกจังวะโอ้
ตายนี่ ซ้ำตาย ไปไหนดีเราเข้าวงก็ได้
กรอบผมหมด
อืม เล่นซ้ายก่อนไหมขอคอยแค่ค่ะหรือยังไง ไม่ตรงนี้โล่งนะอย่าเล่นตรงนี้ ไป เดี๋ยวไปไปออกซ้ายซ้ายก่อนนะเดินไปซื้อของมีของ
Our squad is in the lead, but it's close. Stay focused.
โอเคพี่ซื้อ drop ตังค์ให้ละซื้อซื้อยูซื้ออะไรแล้วแต่เลยห้าพัน drop แล้วครับ
คืออยู่ไงเปิดแล้ว
โอเคเคลียร์
แถวเราไม่มีเลย
เรามีเนี่ยเรามีสลิงนะถ้าเราอยากไปไหนอะไปได้ เอาล่ะ
twenty-five are still active in the A O.
ยัดข้างหน้าไหม ชิด เออข้างหน้ามัน
Get ready to receive coordinates for a valuable weapon crate.
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างนะอยู่ข้างล่างสองตัวข้างล่างสองตัว ใต้ตีนใต้ตีนเราอ่ะ เพิ่งลงเพิ่งลงเนี่ยใต้ ตีนสี่ตัวสี่ตัวเลยเต็มที่
Got gas moving in.
เอาเห็นอะไรละ ข้างล่างเพียบเลย โอเค
Enemies dropping into the A O.
เนี่ย
ข้างบนข้าง ล่างสองตัวข้างล่างสองตัว
Your squad made it to the safe zone.
สองตัว สวยสวยสวยข้างล่างตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่งมีตัวครับมีตัวตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายเลยตัวท้าย
ลังลังลัง
Enemy precision airstrike.
ยัดเลยยัดเลย
หายใจมา
ดาวดาวดาว ตายตาย เฮ้ยมีตัว ตีซ้อนตีซ้อนนี่ตีซ้อนตีซ้อน สวยสวยสวยโทษทีโทษที มาอีกนะมีมาอีกนะ มาให้มาให้หน่อย โอเคโอเคกำลังไปกำลังไปใจเย็นขึ้นบนก่อนขึ้นบนก่อน
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
นี่นี่นี่มาให้แล้ว โทษทีโอ้ self ไปเลย self เลย self เลยเล่น self เลย ในบ้านปะ ขวาไม่ใช่ไม่อยู่หาย หายไป ไหนละ
Five squads still operational in the A O.
เฮ้ยสองตัวสองตัวสองตัว
โอเคโทษที
ไม่ไป
ได้หนึ่งดาวหนึ่ง
Your squad mate's back on station. Good work.
อ่า
Be advised, an enemy squad is tracking your location.
ผมซื้อยูแล้วนะ ซื้อยูละ
โอเค ผมก็มีอยู่
ผมกดยูให้ ผมซื้อยูสำรองไปอันหนึ่งอะเอาเล่นเลยก็ได้ไล่เราเข้าวงก็ได้ครับไล่เข้าวง ตรงนี้ ไหมไม่ได้ไม่ใช่ คนอยู่นี้นะมาร์คเหลืองตีหนึ่ง ไปไปไปตรงตรงนั้นก็ได้ ตายตายสวย มีอีกตัวนะมีสองตัว
ผมเปิดอยู่
ผมกดอยู่ให้แล้วลุง
เอ้า
สองตัวสองตัวลุง
ลูกซอง
อยู่ในนั้นแหละ พร้อมไหมลุง ยัดนะ โอเค ดาวหนึ่ง
Get ready.
ไม่อันนี้มันซ้ำ นี่หว่า
Resurgence window is about to close.
จะดาวจะดาวก็แตกแล้วก็แตกแล้ว
โดดลงมา
Good kill.
มาข้างไหนมาข้างไหนเจ็บอยู่ โอเคภูเขา คิดแล้วเหรอ
ลัง
อยาก โอเคได้ยินได้ยินแล้ว ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
Only ten left. Gas is moving.
บินมาแล้วนะบินแล้วล่องลอยลอยลอยมานะลอยมานะ
Enemies are dropping into the area.
ลุงระวังนะ
Watch the skies.
เฮ้ยมีตัวรอดมา
เหลือสี่ตี้เหลือสี่ตี้ อืม โอเคโอเคโอเค ไม่เก็บโพชั่นดี
Three squads left in the war zone. Stay alert.
ผมระเบิดลง ระเบิดควันลงไม่ได้ดิไอ้นี่ระเบิดพิษลง โดน
มันโดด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 แล้วโดดแล้วโดดมาก็แตกตัวนึงก็แตกตัวนึง
ปลา
หลัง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 รถหลังรถหลังรถสองตัวหลังรถสองตัว หลังหินหลังหินหลังหิน ก็แตกก็แตกตัวนึงก็แตกตัวนึง จะชี้แล้วชี้ตัวนึงชี้ตัวนึง
น็อก
เออนั่นแหละ
ผมปาสแกน
สวยลุง ที่สุดท้ายอยู่ไหนไม่รู้เอาอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
Relentless and secure a victory.
นี่นี่ลุง ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ยัด
ไป
Made it to the top five.
ตัวอยู่ไหน ข้างล่างปะ
เอาละถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เจอกันคลิปหน้านะ
ไปครับ
สวยสวย
ครับสำหรับวันนี้สวัสดี
No enemy movement detected.
ครับ